น้องเลิกแงนแล้วพี่
เดี๋ยวผิดเอาใหม่ ถ้ามาจะเสียงอย่างนี้มันยังไม่ได้เดี๋ยว
ประโยคแรกไม่เพี้ยนเลย
เอาสีบาร์นี่ก่อนเวลาพอมีท่อนอ่ะ ปุ๊บพอมีท่อนให้หายใจเราเข้าไปเลยเราอย่าไปหายใจแบบธรรมดามันจะไม่เต็มปอดไง
โอเค
กดตรงไหนวะ
แต่ครั้งนี้
ตบมือตบมือหาอยู่
ถ่ายสนุกไหม MV
สนุกดูดิเหมือนศาลพระภูมิมา
เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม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 ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม
เอาละครับคุณผู้ชมนะต่อจากนี้ไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมเบื้องหลังกองถ่ายของ MV เพลงเลิกแง๊นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะฮะเชิญรับชมและก็รับฟังกันได้เลยณห้องอัดเสียง
นี่เราอยู่ห้องอัดเสียง
เพลงอะไร
เลิกแงนแล้ว ทุกคนต้องรอดู MV พรุ่งนี้เราลงอย่าลืมรอดู
ใช่ MV ลงพรุ่งนี้แล้ว
เพลงนี้เรา
วันนี้เรามาอัดเสียง
ก็นี่เลยเราได้
เราลืมเรื่อง
พี่เต้ที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่า CP สมิงนะคะ มาคุมร้องให้กับเจ้าสัน
ทุกที่ไม่ได้ชอบเที่ยวแต่ชอบสาวเช็ค
ซ้อมมาอยู่
เป็นสตรีแต่ที่ไหนดีก็ต้องสาวเช็ค
มีพี่ดิดนะพี่ดิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็มาถ่ายกันที่
อีดอกลุม
พี่ดิดลูก
เพราะมันไม่ถูกผมไม่รู้นะ
พี่ๆเขามืออาชีพอยู่แล้วใครที่อยากได้งานแบบสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้
เลย
พี่ดิดบอกฮะ
พี่เต้
เอาเตะบอล เอาขอบิดมา3 2 1โอ้เสียงพี่ว่าบิดเลยวะโอ้อะไรเนี่ย
น้องเลิกแงนแล้วพี่
เดี๋ยวผิดเอาใหม่ ถ้ามาจะเสียงอย่างนี้มันยังไม่ได้เดี๋ยว
ประโยคแรกไม่เพี้ยนเลย
เอาสีบาร์นี่ก่อน
เฮ้ยเอาให้รอด
คือนี่เป็นโปรเจกต์เร่งด่วนนะที่สุดในประวัติที่ผมเคยทำงานมา
กี่วันพี่
3 วันมาฟังกัน
3 วัน
เวลาพอมีท่อนอ่ะ ปุ๊บพอมีท่อนให้หายใจเราเข้าไปเลยเราอย่าไปหายใจแบบธรรมดามันจะไม่เต็มปอดไง
โอเค
ไอเนี่ยขอแบบใส่อารมณ์แบบว่าสงกรานต์นี่กูต้องโดนกูต้องได้แบบว่าอารมณ์อะ เรื่องไม่แบบต้องได้อะไรเนี่ยลองดัง
เปิดนู่นเปิดนี่มาแต่งตัวดีๆรู้แพง
เย้เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยอันนี้ดี
มีกว่างานที่สอง หน้าค่าได้
มาทีละครึ่งดิ หมดไม่ หมดแค่นี้เลย
น้อย ใช้สอยประหยัด
ถ่ายตลอดเลย
คำว่าซับอ่ะพี่ขอแรดๆเลย มัน
ซับ
ละ
ล้านซับ
ใช่
ลากๆไป
ไม่ได้สวยเท่าไรแต่ว่าน่ารักไม่ได้ดังเท่าไรแต่ว่าล้านซับ
เออ
เสร็จ
แล้วนะคะทุกคนเราอัดเพลงกันเสร็จแล้ว ใช้เวลาชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวสบายใช่
อันนี้ชั่วโมงเดียวครั้งต่อไปก็จะเหลือประมาณ 30 นาที
เดี๋ยวต่อไปก็ 10 นาทีพอ10 นาทีพอ
โอ้ไวไป
หาไว้ไหม
ว่าเหรอ
เออ
นี่นะก็ต้องขอบคุณพี่เต้
พี่ดีด
ครับ
เต้
แล้วก็พี่เดช
ครับ
ครับครับ
พี่ดิดพี่ดิด
พี่ดิดที่สอน
ใครมีผลงานก็มาอัดกันที่นี่ได้แล้ว
นี่ไปอ่านกันที่นี่ได้ เดี๋ยวซันจะใส่ลิงก์เพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะไว้ใต้
พี่ดิด ใต้ description
Description
description คลิปนี้นะ ก็ใครที่สนใจอยากมาอัดเพลงก็มาได้นะ เป็นกันเองสุดๆ มาวันแรกเหมือนสนิทกันแบบหลายปีอยู่
เจอด่าอะไรบ้าง
น่าจะออกอากาศไม่ได้
ตื้อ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 อย่างเดียว
ฝากนะครับใครที่อยากจะทำผลงานนะครับลองมาใช้บริการที่ห้องอัดดูเพราะว่าผมก็ใช้บริการที่นี่มา10 กว่าปีแล้ว
เอ
ครับก็บอกเลยฝากน้องคนนี้ด้วยก็ผมว่ามาช่วยทำให้ผมจะทำให้เป็นบางคนแล้วที่ตกใจคือในเพลงเนี่ยมันมีท่อนแบบเป็นแรปแล้วก็มีรัวๆด้วยเพราะอัดคืนเดียวเว้ย ก็ขอตบมือให้น้องซันนะครับ ยากเก่งเก่งเก่งฝีมือดี
กดตรงไหนวะ
แต่ครั้งนี้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่
ตบมือตบมือ
หาอยู่ตบมือ
สาวอลังมากอะ
ปั่นเลย
โอเค
โคตรปั่นเลยว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ขอบคุณพี่ปุ่นด้วยนะคะ แบบว่าที่ให้เรามาใช้สถานที่ที่นี่พี่ญี่ปุ่นน่ารักที่สุดเลย ใครที่แบบอยู่แถวนี้แบบว่าเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาก็มากันได้ คุณเงิน เป็นคนคิดเนื้อเรื่อง วันนี้เจ้าเบียร์มาช่วย ดูเรื่องภาพเพราะว่าเราต้องการตัดและถ่ายให้เร็วที่สุด <laughs> กลัวลงไม่ทันสงกรานต์
อันนี้เป็นช็อตที่
มาก
ใช่ค่ะแค่พรืด พรืดเดียวเท่านั้น
ว่ามันไม่
แม่บ้านมองแล้วค่ะ
คือพี่อ๋องบอกว่างานนี้สนุกแน่นอนคือทุกคนเต็มที่มากๆดูการซ้อมเต้น ดูการบีฟแต่ละคนนี่ เอาถ่ายหมดเลยถ่ายเองหมดแล้วไงยังไม่ถ่ายไงถ่ายสนุกไหม MV
สนุกดูดิเหมือนศาลพระภูมิมาก
ดู
ดูนี่เลย
ดูหูดูหู ในห้องแป้งเจ๋งว่ะ
ของงวดนี้ทุกคนดูงวดนี้ออก
นี่เป็นการซ้อมเต้นนะคะก็จะมี แบบว่านักร้องแล้วก็แดนเซอร์
คิดกันตอนนี้เลย
ดีมาแต่งตัวดีๆรู้แพงๆไม่ได้สวยเท่าไรแต่ว่าน่ารักไม่ได้ดังเท่าไรแต่ว่าล้านสาวไม่ได้สวยเท่าไรแต่ว่าน่ารักไม่ได้ดังเท่าไรแต่ว่าล้านสาว
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ 50% ได้
50%แล้ว
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่ง
เป็นชุดอะไรชุดตรวจอะไรชุดอะไรครับ
ฮะ <laughs> ชุดตรวจคืออะไร
จบงานนี้เลี้ยงมาชอน
ไปด้วยครับไป
ไหนลองไม่เหนื่อย
ผมไปด้วยครับ
นี่อยู่กับพี่ตูนเนี่ยทุกคนอยู่กับพี่ตูนพี่ตูนชอบพาพูดเหนื่อยทุกคน
ไม่พูดเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยเลย
ดูแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง
น่ากินมากเลย โอ้เนื้ออย่างเงี้ยแน่นๆเลย
ไม่ได้ดังเท่าไรแต่ว่าล้านสาวไม่เท่าไรธรรมดาไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ลองใจเปลี่ยนตัวเองให้ไหม สีอะไรบอกกันเลย ไม่ชอบสั้นๆงั้นต่อไป ก็ไม่เท่าไรธรรมดาไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ลองใจเปลี่ยนตัวเองให้ไหมคะชอบสีอะไรบอกกันเลยจะได้ใส่มาไม่ชอบสั้นๆงั้นต่อไป ก็ไม่เท่าไรธรรมดาไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ลองใจเปลี่ยนตัวเองให้ไหมคะชอบสีอะไรบอกกันเลยจะได้ใส่มาไม่ชอบสั้นๆงั้นต่อไปจะไม่ใส่ละก็ไม่เท่าไรธรรมดาไม่ได้ใหญ่มากอยากให้ลองใจเปลี่ยนตัวเองให้ไหมคะชอบสีอะไรบอกกันเลยจะได้ใส่มาไม่ชอบสั้นๆงั้นต่อไปจะไม่ใส่ละ
นี่นะคะก็คือเบื้องหลังของ MV เพลง
เลิกแงนแล้ว
แงนแล้วนะวันนี้ก็จะลงเป็นเบื้องหลังนะคะทุกคนก็จะได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะส่วนพรุ่งนี้นะคะเราก็จะได้เห็น MV ตัวจริงนะคะ
พรุ่งนี้เหรอไหน
พรุ่งนี้ไง
ใช่ไหม
ใช่ทุกคนช่องอื่นก็จะแบบถ่ายอาหารสวยๆใช่ปะ
ของเราเป็น
อันนี้คืออิ่มแล้วค่อยถ่าย
นี่ดูพี่เบียร์ทานนะนี่กะว่าไม่ให้ไก่เกิดชาติหน้าเลยนะ ไก่เกิดชาติหน้าก็คือพิการเลยนะครับผม
จะไม่กินอีกแล้วถ้าพูดขนาดนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องซันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ
อ๋อ
ฝากติดตามเพลงพรุ่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะอย่าลืมติดตามรอ
กดกระดิ่งไว้
กดกระดิ่งติ๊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 งตรงนี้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 ไว้ด้วย
หนัก
นี่คนตัด
ตูนตัด
อ้าว
อ๋อเบื้องหลัง
อ๋อพี่ตูนตัดนี่นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่นี่กดกระดิ่งตรงนี้นะคะตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยนะ
โอเคพอ บาย
อย่าลืมขึ้นกระดิ่งให้เยอะๆนะ
จ้ะ จ้ะ